โอ้
โอ้ย
โอ้ยหัวเข่า
โอ้ย
โอ้ยหัวเข่า เอากระเป๋าเอาเอาเป๋าตังค์ไปเก็บนะ
ไปเลย ตามไป ไปเลย ไปไป โอ้โหแค่เดินแค่เดินยังลื่นเลยจริง เนี่ย ระวังดีนะแหก โอ้โห กล้องอะไรวะทำไมมันใสยังวะ โอ้โหใสเกิน
ฮะ โอ้โห เห็นรู้ซะมั่ง
โอ้โห
เสี่ยวมี่เสี่ยวมี่เอ๊
เฮ้ย โอ้เดี๋ยวนี้เล่นของจีนนะ
เฮ้ยจีน ขาโบะ <laughs>
<laughs> เออ
นี่มาเขาเรียกว่ามา มารีวิวกับ ไอโฟน สิบเอ็ด Pro เย้
เออ
รู้ซะมั่ง ไปเลย เทสกันสั่นเลยที่มันจะมี
เออ
เปิดกันสั่นอย่างวะ
ฮะ
เสียดายไม่ได้เอาเคเบียนตัวแรงเลย
แหม
โอ้ ไม่น่าฟังเลย
โอ้ทริปนี้ รองเท้าแม่งก็ขาด
ขอให้รองเท้าแล้วแอคยิงอีกยิงอีก
เออยิงยิงยิง ยิงโอ้โห
ตรงนี้โอ้ไม่ได้ยิงเลย
ไม่ใช่หรอกเขาเป็นตอดตอดอ่ะกลัวหายของเขา
มีวัดนี่คัดนี่แกเป็นนี่ประจำเลย แลนด์มาร์ค
น้ำสักหน่อยสิ
ครับ ครับพี่
เป็นไงครับพี่
ครับ ครับโอเคก็
โอเค
ดีครับสนุกสนานดีเฮฮาปาร์ตี้ใช้ได้
ยอด
เอา พี่แป๊ะเอาน้ำหลังให้
มีไหม โอ้ขอบคุณครับ เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้ว ซิด กล้องนี้
ไปนี่ไม่ได้ ไปนี่เดี๋ยวดินจะลงน้ำแล้วมันสูง
ถ่ายอยู่ หืม
เขาบอกเปิดแล้ว แต่
ที่พังๆเนี่ยดีแสดงว่ามา
ลาย กว่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกตลอด
ถ่ายหน้ามึงอยู่เนี่ย หืมถ่ายหน้ามึงอยู่เนี่ย
นอนข้าไปคุยว่าไม่อะไร
เอาเหรอ ถ่ายหน้ามึงอยู่
นอนต้นไทรแล้วพี่
เออฮะ แล้วก็ยังเข้าไปได้อีกนะ
ไม่รู้เขานอนไหนแล้ว
ก็ยังโหวตยังมา
แต่พี่โจแกไม่เข้าแล้วเขาอยู่เขาเพื่อนแก เขา
นี่เปิดลายใหม่แล้วเมื่อก่อนคลองหิน
อันนี้อันนี้ลายข้ามของอะไรแล้วครับเนี่ย
นี่คลองสิบ
เราตามมาเจอ พี่ วี เอ็กซ์ ละ ยอด โอ้โห แน่นอน
นึกว่าดีเซล
แน่นอนมาก
โหทริปนี้
ใจเกินล้าน
ไม่มันไม่ไม่ธรรมดาไงผมรู้ว่าหุบกระหังโอ้โหนึกนึกว่า
ไม่ธรรมดาครับ พิเศษตลอด
เด็กๆนึกว่าเด็กๆใช่ไหมพี่
นิ่มๆ
<laughs>
ดูแก้มไปแล้ว
ยิ่งกว่าทุ่งใหญ่
โอ้
โป่งซ้าย
ผม
นี่ยิ่งกว่าทุ่งใหญ่กัน
โป่งโป่งขวาไปแล้วซีกหนึ่ง
โอ้ ผมตามตามถ่ายรถจี๊ปไม่ทันเลยอะ โอ้
โป่งโป่งซ้ายไปแล้ว โป่งซ้ายไปแล้ว
เอาพอซ้าย
การควันดำนี่เกิดจากอะไร
อันนี้เป็นเซนนะพี่
ซ้ายเลยซ้ายก่อน
ไปหวานละ โอ้ไปแล้วครับ
ซ้ายเลยครับซ้ายสุดซ้ายสุดเลยซ้ายอีกซ้ายอีก
ซ้ายอีก ซ้ายสุด บิดไปอีกบิดไปอีก
ซ้ายอีกครับซ้ายอีก
โอเคบิดไปอีก
ตรงเลย ตรงหน่อย
ถอยมาถอยมาอีกที ถอยทีนึงถอยทีไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติดในกิ่งนี้ฮะ
ทีนั้นไม่เป็นไร ไม้มัน
ส่ง
มันรูดแล้ว
ตามได้
เลยพี่
มันเลยแล้วโอเค
ถอยใหม่ถอยใหม่
ทำไมทางนี้ไม่พ้นทำไมทางนี้ไม่พ้นแน่
ต้องต้องต้องถอยใหม่
ถอยไปถอยไปถอยไป
ถอยถอยอีกอีกถอยไป อ๋อหนุนหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยระวังกระจก
ไม่ตรงนี้คนละ
เฮ้ยพี่แป๊บนึงไอ้
อ้าว
ขำมันเนี่ยขำอ่ะแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ซ้ายอีกครับซ้ายอีกหักซ้ายอีก
ไม่ครับไม่ครับไม่
สรุปสรุปสรุปเดี๋ยวจะแตะ
หักซ้ายอีกครับหักซ้ายอีก
กระปุก กระตุกสรุป
หักซ้ายขึ้นนู่นก่อนเลยครับซ้ายขึ้นนู่นเลยอ่ะ
ถอยอีกโอเคนั่นแหละได้เลยมามา มาเลย มามา
ตรงเลยตรงครับตรงตรง
มาคืนคืนหักเลย
หักขวาเลยครับขวาเลย
หักหักคืนเลยคืน
ขวา
ขวาหมด
ขวาเลยครับ มันลื่นนะขามันไม่จับ
ถอย
ปล่อยปล่อยลอยครับปล่อยลอยได้ปล่อยลอยได้ไหลได้ได้
ปล่อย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 ไหลแล้วก็คืนคืนหน้ามันเนี่ย
ตรงน้อยตรงน้อย พื้นน้อย
อ่านั่นแหละ
โอ้โห สุด
โอเค
น้อย
ยอด
ถอยใหม่ถอยตั้งลำใหม่
ครับอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยไปอีกหน่อย
ถอยตั้งอีกนิดนึง อ่าพอ
เอ้พุ่งมาเลย
ลงมา
ถอยหน่อยถอยอีกทีถอยอีกทีถอยอีกที
ถอยทีถอยที อ่าถอยทีได้
รถมันยาวใหญ่ด้วยนะ
โอ้รถยาว แหมทั้งยาวทั้งใหญ่เลย
โยกเอาครับโยกเอาทีหน่อยมันเอียงเยอะมันเอียงเยอะ
<laughs> ยกนิด
ไปด้านด้านได้อีกหน่อยด้านได้อีกหน่อยนึงอ่าถอยเลย ถอยหักซ้ายสุดเลยครับถอยหักซ้ายสุดเลย
ต้องถอยอันนี้ต้องถอยนี่เดี๋ยวให้ทางลงก่อนไป
หน้ามันลงเลย
อัน ให้ เนี่ยด้านนี้ถอยกันนี่เอาอยู่ในรถ
ถอยได้อีกครับถอยได้อีกถอยอีกถอยไม่ถอยไม่ ซ้ายสุดเลยครับซ้ายสุดเลย และซ้ายอีกครับได้อีกได้อีกถอยได้อีก ไม่พ้น ไม่พ้นครับถอยถอยถอยไปอีกถอยไปอีก ทำถอยเยียบผิดอันนี้ครับ
ถอยไปอีกได้ถอยอีก
หักซ้ายอีกหักซ้ายไปอีกอ่าถอยอีกครับถอยอีกถอยอีก หักขวาเลยครับหักขวาเลย ขวาเลยครับขวาหมดเลยขวาหมดเลยอ่าครับเลย
โอเคนั่นแหละมาเลย นั่นแหละมาเลย
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยค่อยๆค่อยๆเบรกเบรกค่อยๆครับ ตูด
ลอยลอยลอยมานี่ลอยมาอย่าอย่าไป
ขวาขวาไปอีกขวาไปอีก
มานี่ อ่า อ่าโอเคไป ไป หมดแล้วนั่นแหละหมดแล้ว
คาริเบียนไม่ง่ายพานะ
อืม
คาริเบียนมันซอกแซกซอกต้องที
หมดแล้ว
การฟันดำ
เนี่ยคาริเบียนมันน่ากลัวตรงนี้นะ
แล้วก็
บิน
คัน
เราก็เอียงอ่ะโอ้โหโยก
ซินฟันดำนี่เลยโห
เฮ้ยคันนู้นไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้นี่ดิ
เฮ้ยให้
ต้นไม้ข้างนู้น
ถอยรถคันนี้หน่อยลูกพี่จะไปรับ
เรียบร้อย
นี่ไง
อ๋อเออโอเค
รับไอ้รถรถพี่โจอ่ะ
ไอ้หนุ่มพ่อน้ำรั่วแล้วก็ใบพัดแตกเลย
โดนเมื่อกี้ฟาดไปหน่อยนึงโหหัก
โอ้โห
เต้นรถแล้วอ่ะ
ฮะ
เอากางเต้นแล้ว
สุดยอด
จะรอดไหมนะ
เหรอ
สองคันกางเต้นแล้ว
จะถึงแล้วพี่
อะ
จะถึงจุดกลางเต็นท์แล้ว <laughs> โอ้ยสุดยอด
เดี๋ยวลูกพี่เขาไปดูกันแล้ว
จุดวัดใจ
โอ้โห
ไปวันนี้ไป
ใจเกินร้อยไม่ไม่ไม่พอครับเป็นล้าน <laughs>
เข้าให้สุดก่อนอีกนิดเดียวถึงแล้วไปตามไปเลยสุดแล้วหมดตรงนี้ก็ไปถึงที่พักแล้ว
อ่า
เอาแค่ที่พักพอมืดแน่
ได้ตามมา ไปดิ มาไปไหน โอเคยอมมามา
สายน้อยสายน้อยนะสายน้อย
ตามมาเลย
เอาไงเนี่ยจะปวดมาเลยปะ
ขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้น ไหนก็ได้ ก็ไม่ได้โอเคเอามา
ให้ลานแล้ว ลานนอนแล้ว
ก็มัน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 เป็นมุมสลับตรงมาเลยตรงมาตรงอย่างเดียวตรงมา
ก้อนนี้เลยฮะ ก้อนนี้ไปเลยมันจะ
อ่าแล้วมันจะสลับนั่นแหละมา ไป ขึ้นขึ้นนิดนึง หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
โอ้ยอด
ไปเลยเดี๋ยวขึ้นไปตั้งไปที่พักเลยตรงไปนู่นเลย
คืนนี้เบียร์โคตรโคตรอร่อยเลยเบียร์อร่อยมาก
ขึ้นขึ้นเนินนี้เนินเดียวก็ถึงที่พักแล้ว ขึ้นขึ้นเนินนี้เนินเดียวถึงที่พักเลย เดี๋ยวผมจะไป
ตามไปเลยเดี๋ยวตามไปเลย ไม่ได้อะ
อ้าว ไปโดนอะไรเสียงกลึ้ง
อ่าก่อน มองไม่เห็น มันอยู่ในต้นไม้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยก่อน
ถอยได้ไหม ถอยหลังได้ไหม
ถอยได้ถอยได้
ถอย
ไม่ได้
ล้อแขวน
ต้องดึงดึง แม่แหละ ดิฟล็อก แขวนเพาเพา
อ๋อหนึ่งอ่ะ
หน้า
ไม่ใช่ไอ้คันนี้เป็นซินป่ะ
โดนดินโดนหิน
นั่งรถไงนั่งเลยไง
เป็นซินมีดิฟล็อกป่ะ
เดี๋ยวให้คันนี้ลากให้
หลังนิดเดียว
อ๋อลูกพี่ลูกพี่ เอามาได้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 พี่ให้ไปนู่น แล้วก็หยอดไปนู่น
โอ้
ถอยก่อนถอยก่อน อีกอ๋อดูมานี่
ตัวนี้เจ้าป่า เจ้าป่า
ไม่ได้ไป เบาเบาไม่ได้ถอย
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
ถอยไป ถอยไป
มันจะลื่นนะ
ถอยอีกถอยอีกโอเค
หลังก็ปิ้น
เด้อลากข้างหน้าก็ได้
ข้างหน้าก็ได้
ลากข้างหน้าก็ได้ลากหน้า ลากหน้านิดเดียวก็พ้นแล้ว
เดี๋ยวลากเดินหน้า
นิดเดียว เอา พอ
มาด้วยเป็นไง นี่นะครับผมที่นี้มาได้ยอดแล้ว
มาได้ด้วย
อะไร
เดี๋ยวป่าละอูจะได้มีเสน่ห์
<laughs>
อุกระหังเนี้ยสีสัน
เดี๋ยวคลิปนี้ออกไป วี เอ็กซ์ แปดศูนย์เข้ามาบาน
เดิน
เออ
เออตัวก้อนไม่ขึ้น
ที่อาทิตย์อาทิตย์หน้าได้ดูเลยฮะ
ทยอยออกทยอยออกพี่
ลำบากตรงหินนี่แหละ
เออ
โอ้โห
นี่มังกรตรงนี้มันอยู่นี้นั่นนะเปิด
อ๋อติดดัก ไปไปโพสโพส เลย
โอ้
ไปไป
โอ้ สุดยอด
มากันใจล้วนๆนะ
โอ้โห ใจเป็นล้าน
ไปเลย กิ่งหักเฉย
กิ่งไม้กิ่งไม้ สุดยอด โอ้โห โอ้โห